สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับหนังสือคิดรวยแบบวิกรมตอนที่ 18 เกยตื้น นึกไม่ถึงว่าผมจะเกิดอุบัติเหตุอย่างหนักที่สุดในชีวิตตอนอายุ 65 ปี จนต้องนอนโรงพยาบาล และก็ไม่คิดว่าจะได้รับความเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตอีกเช่นกัน ทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดกับตัวเอง และอนาคตเปลี่ยนแปลงไปเลย หากมองในมุมที่ดีก็ถือเป็นการเตือนให้ผมได้เข้าใจ ถึงอนาคตสุดท้าย ว่าควรต้องทำอะไรก่อนที่ปัญหาในระยะยาวจะมาถึง เวลาประมาณ 11 โมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 12 สิงหาคม 2561 ผมกำลังเดินบนสะพานก้าวประมาณ 1.5 เมตร มือซ้ายถือโทรศัพท์กำลังคุยสาย ส่วนมือขวาถือวิทยุสื่อสาร เพื่อฟังรายการจากคุณสมชาติ ว่าแขกที่จะมาเยี่ยมที่บ้านกุทาคานั้นมาถึงกันแล้ว ในขณะเดียวกันผมก็เดินตรวจความเรียบร้อยรอบๆบ้านด้วย เนื่องจากผมต้องการรอแขกอยู่ภายในห้องนอนก่อน จึงออกไปเพื่อเช็คดูว่าหากแขกมองจากด้านนอกแล้วจะเห็นภายในห้องนอนหรือไม่ การเดินขณะที่กำลังคุยทั้งสองสายในเวลาเดียวกันนั้นทำให้ผมก้าวเท้าไปข้างหน้าโดยลืมนึกถึงสภาพความเป็นจริงของทางเดิน ผมควรต้องเดินตรงไปบนสะพานก่อนสัก2 เมตร จึงจะเลี้ยวซ้ายตรงสามแยก แต่ผมกลับใช้เท้าซ้ายก้าวลงน้ำโดยไม่รู้ตัวทำให้ผมตกน้ำอย่างแรง ในขณะที่หน้าแข้งขวานั้นกระแทกกับขอบสะพานที่เป็นเหลี่ยมปูนเข้าอย่างจัง ความเจ็บที่หน้าแข้งนั้นเหมือนถูกค้อนเหล็กขนาดใหญ่ทุบอย่างแรง พร้อมกับที่ตัวเองตกน้ำที่ลึกกว่า 3 เมตร โทรศัพท์มือซ้ายกระเด็นตกน้ำไป ส่วนมือขวายังคว้าวิทยุสื่อสารที่ตกน้ำได้ทัน แล้วรีบวางไว้บนสะพาน สัญชาตญาณกลัวจมน้ำทำให้ผมใช้มือซ้ายคว้าขอบสะพานไว้ได้ มือขวาก็เกาะช่วยแรงอีก ในขณะที่ค่อนหัวจมน้ำแล้ว ผมตกใจมากและรู้สึกขาขวาอย่างรุนแรง พร้อมความรู้สึกว่าตัวเองกำลังจมน้ำ ความสับสนอย่างหนักที่สุดกำลังขยายตัวจนต้องเกาะขอบสะพานให้ได้ก่อน ความเจ็บปวดที่หน้าแข้งทำให้ผมพยายามช่วยตัวเองขึ้นจากน้ำ ในขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในบ้าน นอกจากเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ชื่อคิมที่รีบเข้ามาดึงตัวผมให้ขึ้นจากน้ำ ผมไม่เคยนึกว่าตัวเองจะตัวโตและหนักมาก ตอนตะเกียกตัวขึ้นจากน้ำนั้นจึงยากลำบากเหลือเกิน ในขณะที่เจ็บขาสุดๆนั้น ผมรวบรวมพละกำลังที่มีอยู่ทั้งหมด ใช้มือทั้งสองเกาะที่ขอบสะพาน และพยายามยกเข่าซ้ายขึ้นมาพาดบนขอบสะพาน จากนั้นก็ดึงตัวเองให้พ้นจากน้ำขึ้นมานอนราบบนสะพาน ซึ่งห่างจากน้ำเกือบ1 ฟุต คิมเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก จึงช่วยผมขยับตัวได้แค่ระดับหนึ่ง ผมยกตัวขึ้นและเห็นขาขวาแกว่งไม่ตรงเช่นปกติ แสดงให้เห็นว่าขาคงหักแล้ว ผมใช้มือขวาเกาะคอของคิม แล้วใช้เท้าซ้ายขยับเดินทีละก้าว ผมรู้สึกเจ็บที่สุดในชีวิต ตอนนั้นบุ้งซึ่งเป็นแม่บ้าน วิ่งเข้ามาช่วยอีกแรง ผมใช้แขนสองข้างเกาะคอทั้งสองคนค่อยๆเดินไปด้วยขาซ้ายข้างเดียว จากบริเวณที่ตกน้ำจนมานั่งอยู่ขอบเตียง ซึ่งห่างกันประมาณ10กว่าเมตร โชคดีที่ผมยังมีสติดี ในใจบอกตัวเองว่าขาหักแล้ว เพราะความเจ็บปวดเหลือพรรณนา จึงพยายามประคองขาขวาให้ตั้งตรงไม่หักพับ เพื่อให้กระดูกไม่แทงทะลุหนังที่หน้าขา เพราะจะยิ่งทำให้อาการสาหัสเข้าไปอีก ผมรีบให้พวกเขาเอาเสื้อผ้าและกางเกงที่แห้งมาเปลี่ยน เพราะแขกเกือบ10คนกำลังจะเข้ามาในบ้าน ขณะที่นั่งอยู่ขอบเตียงพยายามทำให้เท้าทั้งสองตั้งตรงบนพื้น และโทรไปเรียกรถฉุกเฉินที่โรงพยาบาลกรุงเทพ สาขาปากช่อง ซึ่งกว่าจะมาถึงก็เกือบ2ชั่วโมง เพราะรถติดวันหยุด3วัน กว่าจะได้คุยกับหมอและคนดูแลรถก็ได้ใช้เวลามากพอสมควร เพราะหากผมต้องใช้รถฉุกเฉินรับไปส่งที่กรุงเทพจะต้องได้รับการอนุมัติจากหมอก่อนเท่านั้น ในใจคิดว่าหากรับผมแล้วย้อนกลับไปที่สาขาปากช่องอีก คงจะเจอรถติดเป็นแน่แท้ ผมจึงขอให้ส่งเข้ากรุงเทพโดยตรง ผมรีบกินยาแก้ปวดไป2เม็ด ในขณะที่แขกเกือบ10คนก็มาถึง เป็นครอบครัวของคุณไกรศิลป์ กรรมการเลขาธิการสภาธุรกิจไทยจีน ต่างดีใจที่มีโอกาสได้พบกัน เนื่องจากทุกคนเป็นแฟนคลับจึงขอถ่ายภาพหมู่กันยกใหญ่ พร้อมมอบของฝากให้ผม ผมเป็นคนอดทนมาก จึงไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดออกมาเท่าไหร่ ทุกคนเลยขอถ่ายรูปกันไม่หยุด เพราะใบหน้าผมยิ้มตลอด ไม่ได้แสดงถึงความเจ็บปวดแต่ประการใด ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนจนรถฉุกเฉินมา และยังขับรถตามไปส่งถึงถนนมิตรภาพอีกด้วย